สวัสดีครับพบกับผม Sun The Bones ตอนนี้คุณกับเกม SmackDown vs Raw 2009 นะครับนะ ซึ่งเป็นเกมเก่าผมมีให้เล่นในระบบ PSP แล้วก็อะไรอีกวะ Play 2 นะครับ Play 3 ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ผมเล่นในแอปที่ชื่อว่า PPSSPP Go นะครับนะ ซึ่งก็เป็นแอปที่ไม่ฟรีนะครับ มันมีเวอร์ชันฟรีนะ แต่ก็นะผมเล่นตัวเต็ม <laughs> นะครับส่วนเกมครับผมถ้าใครมีแผ่นแท้นะครับ หรือว่ามี ROM หรือมีเฮียอะไรก็เอามาใส่โทรศัพท์เล่นได้นะครับ นะส่วนคนที่ว่า ยังมีแผ่นแท้อยู่นะครับ ก็เอาแผ่นสามารถเอาไปแปลง ใส่ลงไปในคอมนะครับนะ โอเค เราจะเล่นโหมดอะไรดีครับ เดี๋ยวผมเพิ่งเล่นได้ไปนิดหน่อยนะครับ เราจะมาให้ดูระบบเล่นๆนะถ้ามัน work เดี๋ยวจะทำเนื้อเรื่องให้ดูนะครับ มันจะมีเนื้อเรื่องไอ้ Road to WrestleMania ครับผมนี่มีให้เล่นกัน เป็นอย่างเงี้ย หกเนื้อเรื่องอะคิดดู แต่ว่าถ้าชอบให้มันสุดๆก็ Undertaker เฮียแฟนตาซีสัสๆนะครับ <laughs> บอกเลยว่าสนุก นะครับ วัยรุ่นยุค 2010 อะไรช่วงนั้นคือแบบโอ้โหเล่นกัน นะ เป็นช่วงที่แบบ ผมสำหรับผมกับเพื่อนๆเนี่ยเป็นยุคทองของการดูมวยปล้ำเลยอะคิดดู <laughs> มีปัญหาอะไรกันก็นัดเจอนะ WrestleMania <laughs> เอาละมา one on one แล้วกันครับผม เล่น map เนี่ยมันก็จะมีแมตช์แบบนี้นะครับ แต่ก็เช่นเคยครับ ภาคนี้เราตีผู้หญิงไม่ได้นะ <laughs> โอ้ยเสียดาย นะ เราเล่น map Last Man Standing ครับผม <laughs> ล่าสุดผมให้ Triple H ได้แชมป์ tag team นะได้กับชอนไมเคิล นะครับ มันก็มีนักมวยปล้ำหลายคนเลยนะที่เรายังปลดล็อกไม่ได้ฮะ ซึ่งก็ต้องเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็ใช้สูตรโกงหรืออะไรแบบนั้นนะครับ สูตรโกงไม่แน่ใจนะ ผมไม่เคยใช้ จริงๆถามว่าได้ไหมได้ มั้ง นะครับ เราจะเล่นเป็น ตัวอะไรดีวะ นี่ฮะมีจอห์นซีน่าด้วยครับตอนนั้นผมว่าเป็นแชมป์อยู่ <laughs> เข็มขัดยังหมุนได้อะ The Miz The Miz <laughs> สมัยยังเป็นจิกโก้อะตอนนั้น <laughs> โคตรชอบเลย เล่นนี้ฮะแรนดี้ออร์ตันโอ้โหพลังตั้ง 95เนี่ยเยอะกว่าจอห์นอีก นะครับ เล่นเป็นแรนดี้ออร์ตันเลยนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ เอด <laughs> เฮ้ย ชิงแชมป์เลยไหม ตอนนั้นเป็นแชมป์ US ผมเล่นให้มันได้ US เองอะ แล้ว เจอในศึกอะไรดีครับ Arena เฮ้ยเดี๋ยวกลับ นี่มันต้อง WrestleMania ครับผม <laughs> โอเค Last Man Standing Randy Orton vs Edge ใน WrestleMania นะครับ แต่ในสมัยนั้นยังเป็น WrestleMania ครั้งที่ 24 นะครับ จัดที่อะไรว่าไมอามี่ฟลอริดาหรือเปล่าวะ นะ มีแมตช์ชูโรงตอนนั้นก็จะเป็น ริกแฟร์ปะทะชอนไมเคิลครับ แมตช์ดี ไปหาดูกันได้
The following contest is for the United States Championship.
มา แล้วครับ ต่อไปนี้จะเป็นแมตช์ Last Man Standing Match นะครับ
And introducing the challenger
ขอแนะนำ ตัว
from St. Louis, Missouri, weighing in at 245 pounds,
จาก เซนต์หลุยส์ซอย 3 ครับผม The Viper Randy Orton ครับแหมออกมาแล้วแม่งพี่แกจะเท่ไปไหนอะ
Randy Orton.
ปัจจุบันนี้ก็มีรอยสักเต็มแขนแล้วก็มีหนวด ผมก็จะยาวขึ้นนิดนะครับ สมัยนั้นยังเป็นไอโลนอยู่เลยนะครับ ไอมนุษย์โรคจิต <laughs> นะครับ โอเคข้ามไปเลยเหี้ย ไม่ใช่หรอก เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เพลงเนาะ
You think you know me.
<laughs> นี่ฮะ Rated R Superstar ครับ
And the opponent,
และคู่ต่อสู้ของ The Viper ฮะ
the United States Champion,
แชมป์ US คนปัจจุบัน
Edge.
จากโตรอนโต ออนทรีโอ แคนาดาครับ เอดครับผม ไอ้มนุษย์คางยื่น <laughs> นะครับ เดี๋ยวรอ โอ้โห เข็มขัดทะลุตัวแล้วพี่ รอจุดพลุครับนี่ฮะ WrestleMania ทั้งทีฮะ โอ้ยโคตรร็อกเลยพี่ <laughs> นะครับ อย่างล่าสุดก็ทั้งคู่เจอกันใน WrestleMania จริงๆนะฮะ WrestleMania ครั้งที่ 36 เจอกันในแมตช์ Last Man Standing เลยฮะ แต่ไม่มีการเดิมพันอะไรเกิดขึ้นนะ ความแค้นล้วนๆนะครับ ไปหาดูกันได้ครับ ไม่ spoil ครับ แมตช์ยาวประมาณ 30 กว่านาที แล้วก็มันครับผม แมตช์คุณภาพเลย จริงๆ เอาละครับ ชิงแชมป์ US ครับผม นานๆทีเห็นแบบสตาร์ระดับท็อปมาชิง US บ้างนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ไอ้แมตช์เนี้ย มันตามกติกานะครับ Last Man Standing ก็คือทำให้คู่ต่อสู้นอนลงกับพื้น 10 วินาที นะครับ ถ้าเกินนั้นก็คือแพ้ คือมันไม่มีกฎกติกา คือคุณใช้วิธีอะไร ได้หมดนะครับ วิธีสกปรกอะไรได้หมดนะ แล้วก็ผมบอกเลยผมเล่นในโทรศัพท์อย่างเงี้ยมันกดวิ่งลำบากนะครับนะ เพราะว่าปุ่ม L ด้านบนอ่ะมันกดไม่ได้ มันกดได้แต่ว่านิ้วผมมันมีแค่10 นิ้วอ่ะ <laughs> มึงจะเอาอะไรนักหนาใช่ไหม นะครับ มันก็จะเนิบๆหน่อยนะครับนะ ตอนนี้แรนดี้ออร์ตันก็ต่อยเอดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็โดนเอดจับขาได้นะครับ ก็เอาขามากระทุ้งเล่น นะครับ เอาเข่ากระแทกหน้า เอาอีกทีไหม จับอัปเปอร์คัตล้มลงไปนอนครับ เฮ้ยกรรมการเดี๋ยวนับดิ ไม่ได้ครับผม เอดยังไม่ตายครับ นี่ชิงแชมป์ US เลยนะ เราจะแพ้ไม่ได้ครับ อัปเปอร์คัตอีกรอบนะครับ แสงแฟลชจ้ามาก สำหรับเกมนี้นะมันเป็นในระบบ PSP นะครับระหว่างเล่นแบบเนี้ยมันก็จะมีเพลงของนักมวยปล้ำคนอื่นๆดังขึ้นนะครับแต่ถ้าเล่นใน Play 2 Play 3อ่ะมันก็จะเป็น เสียงผู้บรรยายเสียงไมเคิลโคเสียงเจอรี่เดอะคิงรอเยอร์นะครับบรรยายก็ถือว่าสนุก นะสมจริง ในระดับหนึ่งอ่ะ ไม่ได้สมจริงเหมือนในยุค 2K หรอกครับ แต่ก็นะ ในยุคนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ แล้วก็เดือดอยู่นะผมให้เป็นยุคทองของ ผมกับเพื่อนๆเลยอ่ะเราใช้ท่านำร่องก่อนนะครับ เอดตอนนี้เอ็ดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโอ้โห แดนเจ้าตันยำอยู่ฝ่ายเดียวครับผม <laughs> นะครับวันนี้จะได้โดน spear หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> เนี่ยเล่นระดับ normal นะครับนะ แต่รู้สึกว่าโอ้โหมันก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะ จริงๆ ผมเล่นปกติผมเล่นระดับ hard ระดับที่มันยากสุดอ่ะในเครื่องเพลย์นะครับ ใน PSP ผมก็เคยเล่นยากสุดแต่ว่าในโทรศัพท์มันการควบคุมมัน เห็นป่ะ มันก็ไม่ได้ดีอะไรนะพอเรากดหน้าจออย่างเงี้ย นะวิ่งอะไรก็ลำบากนะครับวิ่งคือมันต้องกดปุ่ม อะไรวะ ไม่รู้อะแต่ตอนนี้ครับ แย่ก็หายเหยื่อแล้วเฮ้ยเฮ้ย กูเย็ดตุดมึงเฮ้ยไม่ใช่ นะครับ RKO เลยดีกว่าครับผม นะครับเฮ้ยกรรมการมึงนับดิ นับ เฮ้ยกว่าจะนับได้ครับนับหนึ่งครับผมระหว่างที่มันนับครับเราไปไหนฮะเราก็มาเอาของเล่นด้านล่างครับผม นะของเล่นเพียบ นะกด L เพื่อวิ่งนะครับผมสลับปุ่ม L กับ R นะครับ เพราะผมกดตัว R ไม่ถนัด จะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตีเขาครับแต่เอ็ดสวนได้ครับผม นะสู้นักใช่ไหมฮะ จับมาทำอะไรครับผมท่าอย่างนี้ครับเฮ้ยเก้าอี้ตรงนั้นเอง DDT ครับผมโดนพื้นเวทีครับผมถ้าโดนเก้าอี้นี่คือแหลมเลยนะครับ แต่เอ็ดบอกไม่แจมอ่ะเจ็บอ่ะดิ <laughs> นะครับเก้าอี้ตีเข้าไปฮะ ตีเข้าไปอีก ตีให้พังอ่ะแล้วก็ตี นะครับ Last Man Standing มันก็ต้องโหดร้ายกันอย่างเงี้ย ไหน เราจะไม่รีบใส่ RKO นะครับ Back Breaker ใช่หรือเปล่าวะ นะครับ ก็ช่วงนี้ ไอช่วงยุคปัจจุบันผมก็ไม่ได้ดูมวยปล้ำมานานแล้วนะผมดูแค่บางคู่บางแมตช์ นะครับ มันไม่ค่อยหนุกเหมือนยุคผมอะ ยุค Ruthless Aggression อะยุคนั้นนะ ผมเป็นพวกที่ไม่ได้ทันดูยุค Attitude นะที่ดูนี่คือดูย้อนหลังเอาแต่ยุค Ruthless นี่คือยุคที่แบบเป็นยุครุ่งเรืองของไอ้พวกจอห์นซีน่าแรนดี้ออร์ตันบาติสต้าอะไรพวกเนี้ย ไอ้นี่คือทันนะครับ ไอ้แมตช์คุณภาพมันเยอะอยู่นะถ้าเทียบกับปัจจุบันแล้ว ปัจจุบันนี้ถามว่าแมตช์สนุกไหมสนุกครับแต่ไม่ค่อยมีอะไรน่าจดจำ นะครับถ้าถามความเห็นผมนะ เรา RKO ตรงนี้เลยดีกว่า อันนี้อะไรฮะเขาเรียกว่าถ้าไอ้ knock out kick หรืออะไรวะ จำชื่อไม่ได้อะ <laughs> แม่งวันๆก็เล่นแต่ RKO นะครับนะ KO พันเขาเรียก KO พันหรือเปล่าจำไม่ได้ นะครับมันเหมือนไอ้ท่าเมื่อกี้มันเหมือนกับ นักฟุตบอลเตะอะไรอย่างนี้เลย <laughs> นี่ฮะตลอดทั้งแมตช์ครับ เอ็ดยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ เรายังไม่ให้มีการนับเกิดขึ้นนะครับ เราจะยืน RKO ไม่ได้หรอ ไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ เราใช้ท่านำร่องไปก่อน นะครับตัดกำลังคู่ต่อสู้โอ้โหตัวแดงแล้วเอ็ดหัวก็แดงแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อน นะคนดูชอบอะไรเจ็บๆใช่ไหมไอ้พวกชอบซาดิสนะ วันๆอยู่บ้านดูมวยปั้มครับไม่ทำหาอะไรเลยฮะก็แง่แหละมันช่วงกักตัวเว้ย <laughs> ตีฮะตีให้หัวเลือดออก นะครับใส่ signature move ต่อไปนะฮะ ไม่รีบใส่ finisher ฮะ signature move เป็นเหมือนท่าเอกลักษณ์ของนักมวยปั้มอ่ะ เป็นเหมือนท่านำร่องนะฮะเรียกอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้า finisher ก็คือไม้ตายฮะ นะครับสับมวยปั้มตอนนี้ก็ฮิวตัวเองครับโอ้ยเจ็บจังเลยหัวโอ้ยโอ้ยปวดหัวสงสัยเป็นโควิดไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยถ้าโควิดนี่ก็คือวิ่งนะฮะ นะครับโอ้ยเจ็บใหญ่เลยเจ็บใหญ่เลย เฮ้ยไม่ต้องฟื้นเรามาคุยกันบนเวทีกันดีกว่า นะไหนๆก็ฮิวแล้ว เอ็ดทำได้แค่นี้ฮะไม่ได้สู้อะไร <laughs> นะฮะ ลองให้มันต่อยเล่นๆดูป่ะ ให้มันใจให้คนดูใจหายแว่วๆนะครับ <laughs> ไหนๆลองบล็อกดูดิ เล่นในโทรศัพท์บล็อกไม่ค่อยถนัดแต่ก็ได้อยู่ครับผมเยดเค เนี่ยฮะวิ่งมันก็จะกด L อย่างเงี้ยเห็นป่ะ นะครับ ซึ่งวิ่งได้แต่ผมจะไม่ถนัดใช้กับไอ้ปุ่มท่านะครับนะนิ้วกูมีแค่10 นิ้วไอ้สัตว์เอาอะไรมากวะ <laughs> นะครับโอ้โหฮิวใหญ่เลย ไปขึ้นมาเวทีได้แล้ว ขึ้นมา ไม่ขึ้นนะครับเจ็บ มึงเจ็บนั้นกูก็เก๊กดิ <laughs> นะครับทำท่าโอ้โหแบบเรื่องเก๊กเรื่องอะไรนี่ขอให้บอกครับแรนดี้ออร์ตันครับ แล้วถ้าถามช่วง WrestleMania ครั้งที่ 24 ในสมัยนั้นเลยนะครับ ย้อนกลับไปแรนดี้ออร์ตันเจอกับ จอห์นซีนาและทริปเปิลเอชกับสามเศร้าชิงแชมป์ WWE และตัวแรนดี้ออร์ตันเองก็เป็นฝ่ายชนะด้วยนะครับ นะครับได้แชมป์มาจากไอ้จอห์นซีน่าฮะในตอนนั้น ใช่ป่าวะ <laughs> ค่อนข้างจะลืมนะครับ นะแต่ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่ไม่ถึงกับแย่ ไม่ถึงกับลืมซะทีเดียวนะแต่ว่าในปีนั้นริกแฟลร์กับ ไอ้ชอนไมเคิลถือว่าเป็นอะไรที่ มันคุณภาพเลยนะมันมี moment น่าจดจำนะแต่ตอนนี้ก็คืออะไรอะ RKO ไปแบบสวยๆครับผมเฮ้ยนับสิ ดันพื้นนะทำท่าแย้กระหายเหยื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับเฮ้ยถ้าผมเข้าไปด้านหลังนี่มันจะเป็นเหมือนกับอัดตูดหรือเปล่า <laughs> ไอ้แบบ <laughs> เฮ้ยแบบเลียก้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นับ5แล้วครับ ยังไงเราน่าจะชนะนะครับ เนี่ยถ้าเราแบบเล่นกับเพื่อนนี่จะเป็นอะไรที่มันกว่านะหรือว่าถ้าเล่นกับ AI อะมันง่ายอะเกมนี้บอกเลยเป็นเกมมวยปล้ำเป็นอะไรที่ผมเชี่ยวชาญนะ นับ9แล้วเอ็ดแพ้แล้วครับผม นะกูดันพื้นเล่นเลย นะครับ แล้วก็ป้องกันแชมป์ได้นะครับ แรนดี้ออร์ตัน ไปป้องไปได้แชมป์ดิ ได้แชมป์ใหม่นะฮะ กรรมการสั่งยุติแมตช์ครับโอ้โหไม่มีเลือดด้วยโอ้โห
Here's your winner and the new
และนี่ครับผู้ชนะครับผมแล้วก็เป็นแชมป์ US คนใหม่ฮะ แรนดี้ออร์ตันเย่
Randy Orton.
นะครับอย่างเท่ <laughs> นะครับ โอเค spoil แม่งเลยแล้วกันไหม ในเรสเซิลเมเนียล่าสุดผลมันไม่ใช่อย่างนี้นะ <laughs> นะครับ แต่ถ้าว่าแมตช์สนุกไหมครับสนุกครับ เรสเซิลเมเนียครั้งที่ 26 คือแบบ นะคู่นี้เขาสู้กันแบบ สมราคาคุยอ่ะ <laughs> ไปหาดูกันซะ แต่สำหรับวันนี้ครับผมแล้วก็เรนเดอร์ตันก็ต้องขอลาไปก่อนครับนะครั้งหน้าถ้าเกิดผลตอบรับดีแมตช์ work หรือว่าผมเบื่อแล้วอยากเล่นเกมอย่างเงี้ย ผมจะเล่นหมดในเรื่องให้ดูเล่นๆนะครับนะเริ่มจากไอตัว Triple H ก่อนนะครับนะเล่นไปเรื่อยๆนะ ก็ในเรื่องสนุกครับผมนะภาคเก่าๆในเรื่องสนุกอยู่แล้วครับผมก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ